นี่ต้องถ่ายไว้ ถ่ายจะเช็ดตัว
ไอ้นี่ถ่ายอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ถ่ายไอ้นั่น
เขาถ่ายอย่างเดียวเลย คนเขาก็
ถ่ายโป๊เลย
คนเขาก็รอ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 อยู่
ถ่ายโป๊เลยครับ
คนเขาก็รอรอรออยู่นี่เนี่ยคนเขาก็รอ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 อยู่
นี่ต้องไปถ่ายหน้าพ่อมั่ง
ก็คนก็รอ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 อยู่ ดูก็จะเขายิ้มแล้วเว้ย เขารู้จักก็ถ่ายรูปอ่ะ เออมองกล้องด้วยเห็นว่าเอา
ถ่ายเลื่อนลงตัวเขามั่งดิ
ไม่ได้ถ่ายไอ้นั่นไอ้สีแดงอ่ะ
ถ่ายแต่หน้าเขาเลื่อนลงตัวมั่งดิ
หันหลังไง จะถ่ายหลังเหรอ
หลังไง คนนี้กำลังนั่นกันอยู่นี่
ต้องถ่ายพ่อมั่ง แม
คนนี้กำลังจะกระดิ่งจะกระดิ่งกันอยู่จะกระดิ่งจะกระดิ่งกันอยู่เนี่ย
่
เอาเสื้อมาใส่ลูก
อย่างนี้ต้องยืนขึ้นจุ๊บ
จักกะดิ่ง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 
หัวพ่อหนี หยุดตัวไหนอะพ่อหยุดตัวนี้เหรอ